สวัสดีค่ะ ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ยังไม่หยุดเลยค่ะ ดูค่ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า ฝนตกหนักค่ะแม่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำในลำคลองข้างบ้านของเราก็เต็มมาเต็มลำคลองแล้วค่ะ น้ำไหลแรงเลยค่ะแม่ๆ จ๋าท้องฟ้าไม่เปิดเลยนะคะ ก็พาแม่อำไพไปล่ามอยู่ที่ชัยๆ แล้วนะคะ พาแม่อำไพไปล่ามแล้ว ตอนนั้นฝนยังไม่ตกหนักขนาดนี้นะคะฝนพอซาซาค่ะ พอมาสายๆ ก็คือท้องฟ้าไม่เปิดเลยค่ะคุณแม่จ๋านี่นะคะ เมื่อคืนก็ทั้งลมแรงค่ะเมื่อคืนลมแรงทั้งฝนมาด้วยค่ะดูแต่น้ำข้างบ้านเราก็เต็มเลยค่ะคุณแม่จ๋าเนี่ยนะคะเลยพาแม่อำไพไปล่ามไปเล่นน้ำอยู่ที่ชัยๆแล้วจ้าขอบพระคุณค่ะ